แต่ว่าศูนย์บ่มีเด้เลข
แม่นบ่
ศูนย์บ่มี
เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังได
ศูนย์นี่ ศูนย์บ่มากกว่าเลขมันน่ะ
ศูนย์บ่มัก คนถ่ายเลขวิ่งน้ำเจ้าอยู่นี่ยังหลายเด้
ฮะ
ถ่ายเลขวิ่งน้ำเจ้า
แหมมาจังแต่น้องงาน
อืมถ่ายเลขวิ่งนี่นี่ มาน้ำมาน้ำเลขวิ่งน้ำเพิ่นให้เพิ่นนี่นี่ งวดผ่านเจ้าให้ งวดก่อนเจ้าให้เก้ากับนี่หยังก็
กับแปดกับศูนย์เด้
งวดก่อนให้
สามตัวพุ่นเด้เหรอ
งวดก่อนให้เก้ากับแปด
กับศูนย์พุ่นเด้
กับศูนย์มันก็วิ่งมันก็ถือเบิดเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเว้ย
มาที่นี่พี่น้องก็ให้มาตามอีกว่าที่นี่ มาสิตามมาสิมาแต่หลายมื้อเลยล่ะตั้งแต่เมื่อสองมื้อบ่ได้ว่างมา เป็นจังไดมื้องวดนี้ใกล้แล้วนะอีกบ่กี่ชั่วโมงนี่
เลขก็สิมาตัวเก่านั่นแหละเลขบ่หนีตัวเก่าดอก
ตัวใดตัวเก่า
ตัวเก่าข้างบนเด้
ตัวเก่าข้างบน
อืม
แปดศูนย์เจ็ด
อืม
แม่นบ่
สองตัวนั่นแหละอันที่มาอีก
สองตัวใช่ไหมอีก
แต่ว่าศูนย์บ่มัก
ศูนย์บ่มัก <laughs> สิมาบ่ล่ะศูนย์
ศูนย์มันมาดูพอดีจะมาให้หยัง
ฮะ
ไม่ได้ขายเลขในช่องมันพระเจ้าใหญ่ไม่แห้งหัวที่แล้ว รถไทยตอนประตูตอนนั้นแล้วเจ็ดศูนย์สามแล้วก็เอา จะไปขายตรงแม่ตะเคียน ตอนนั้นมันไปขายก็พระเจ้าใหญ่
อืม แต่ว่างวดนี้คือมันก็ดังแท้คักแท้ศูนย์น่ะศูนย์ก็ดังแฮงอยู่เด้
แต่บ่มักศูนย์นี่แต่บัดนี้
บ่มัก
บ่บ่เอาดอกมันหลายงวดเลยดิ
บ่มักบ่เอา
ใจข่อยนั้นบ่มีเลยแหละศูนย์
ใจใจบ่มีศูนย์จริงงวดนี้
เอ้ย
เอาเอาตัวใดซั่นเอาตัวใดเอาตัวใด
แต่ตัวมันออกมาแล้วนี่เด้นี่เด้
ตัวใดตัวออกมาแล้วแม่
นี่เด้นี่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 
ใส่
นี่จะกระเบิ่งที่นี่ศูนย์เอาหนีเอาหนีนี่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 เออ
เอาศูนย์ออก มันก็เป็นแปดเจ็ด แม่นบ่
แปดสองตัวนี่ต้องมาอยู่แล้วแหละ ตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างเด้อยู่หั่นน่ะ
ฮะ ตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่าง
เออ
จังไดล่ะ
แปดกับเจ็ด
แปดกับเจ็ด
เออ
ตัวใดเอา
แต่ว่าศูนย์บ่เอาว่ะ
ศูนย์บ่เอา ตัวใด เอาแน่ๆเอา
ตัวนี้แหละแน่นอนกูมูเขา
ตัวใด
งวดใดนี่
นี่แหละนี่เจ็ดนี่แหละแน่นอน
เจ็ด
โอ้งวดมันออกศูนย์เจ็ดดิ
กว่า
ไม่ว่าจะเป็นงวดออกศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดแล้วบนน่ะแปดศูนย์เจ็ดที่
โอ้ย ไปคือจะมาซื้อศูนย์เจ็ดอยู่
หน่วยนี่จะไปยังโอ้ศูนย์เจ็ดยังอยู่
เหลือจะสอง
ศูนย์เจ็ดอยู่แผงนั่นเด่น เห็นบ่
ใส่
นั่นอยู่แผงนั่นยังอยู่นั่นน่ะ
โอ้ศูนย์เจ็ดยังอยู่เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่เดี๋ยวมันเหลืออยู่ศูนย์ศูนย์ตองศูนย์เอาตองศูนย์นี่เพียงล่ะ
เฮ้ย
ฮะ เอาเอาเขียนให้แน่ ตัวใด
อะไรอีกวะ
เจ็ดกับยัง
ก็นี่แหละนี่นี่นี่สองตัวนี่เขียนโลดเขียนโลด
เขียนให้ผมแน่สองตัวเนี่ยเขียน
โอ้ยมาได้เขียนโลดเขียนโลด
ป๋ามีหอดตำรา
เขียนให้แน่เขียนสองตัวเลย จับจับคู่ตัวใด
นะ จับคู่มันก็
อ่าจับคู่ตัวใดเอา
คู่มันบ่ได้จับแล้วให้แต่ตัวนี้ล่ะนี่ จับเอาเองบัดนี้
เอาถ้าจับคู่เนาะถ้าเป็นคู่
มันจับคู่บ่ได้แล้วมันจักสิเอาตัวใดมามันหลาย
เอาเจ็ด
แต่ว่าศูนย์บ่มักเขาก็เอาไล่เอาตัว ศูนย์เอาออก
แปดเนี่ยมาบน
แปดนี่แหละมาอยู่
แปดมาบนแต่
เออเออ
เจ็ดอ่ะ
เจ็ดกับบ่แน่คือกันอาจสิ ไปทั้ง ล่างไปซั่นน่ะ เขียนโลดนั่น
ตัวใดเนาะจับให้ค่อยเนี่ยแปดกับเจ็ด
เออนั่นน่ะเขียนให้เขาให้เพิ่นเบิ่งไทยเพิ่นเบิ่งตัว
อุ้ย แปดเตี่ย
เออ
แปดบนบ่
แปดนี่จะบนอยู่ดอกแปด
แปดบน
บ่บนกับล่างล่ะ
แล้วเจ็ดอ่ะ
เขียนนะเอาเขียนไว้เลยเออเนี่ยสองตัวนี่นะเลขวิ่งก็วิ่งไปตัวเนี่ย
วิ่งแปดกับเจ็ด
เออ
ยังไม่กระพอง
เอามาตัวใดเนี่ยมาจับคู่ให้แน่น่ะ พ่อค้าเรียกวิ่งนี่แม่เพิ่น
เจ็ดหก
เชีย
นั่นยอดยังว่าได้ตัวนี้
เจ็ดหก
เพิ่นให้แปดกับเจ็ดมาเนี่ยที่จับคู่ตัวใด
อยู่
แปดกับเจ็ดเพิ่นให้มาเนี่ยเนี่ยเราให้มาเนี่ย
แต่ยอด ถ้าได้ตัวนี้เนี่ยข่อยได้ว่าหันต้องเอาทั้งบนทั้งล่างเด้
อืม
เออ
ถามนี่นี่นี่ลูก
จับคู่จับคู่
อ่า
สองตัวเนี่ย
มีเท่านี้ละเลขบ่หลายตัวดอกมีเท่านี้นะนะนะ
แมน จับคู่ให้เนี่ยเราให้ซ้ำนี่แหละเราให้แปดกับเจ็ด
เออ
แต่จับคู่เนี่ย
ว่าหันได้ฮอดสามตัวได้ศูนย์ได้แปดบนได้
เออ
เก้าล่างเห็นบ่น่ะลงล่างอ่ะ
ไปได้หกเจ็ดว่ะ
เออนี่เด้นี่ใส่กันเอาใส่ที่นี่
เจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ย ประมาณท่านละ
เออ
เอาเอาตัวเจ้ามักเอาสองตัวแนว
นั่นแหละ
ให้แน่
เอาใส่โลดตัวใดมักเอาใส่เลย
ดีบดีมาคู่ดิเนาะมาทั้งแปดมาทั้งเจ็ดเนาะแม่นบ่
เออ อืมเออ
ดีบดีอาจอาจมาทั้งแปดมาทั้งเจ็ด
แม
มัน
อาจ
น
มาทั้งสองก็ได้นี่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยมา
อาจจะมาคู่
แต่ยอดก็ได้เลขดีมาอยู่นี่
ที่เลยนะ นั่นแหละเนี่ยมันงามตัวนี้แหละแปดเจ็ด
นี่
เท่าไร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 
เจ็ดแปด
ข้าวๆอยู่เด้เนี่ยแต่ยอด
เท่าไรเท่าไร
เขาคนได้ได้ หกเจ็ดเจ็ดหก
เท่าไรเจ็ดหกหกเจ็ด
นานมันมีเก็บนั่นน่ะ
เจ็ดหกอืมนั่นแหละแต่ว่านี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดไอ้นี่เจ็ดหกเจ็ดแปดนี่งาม
เจ็ดหกเจ็ดแปด
อืมนี่แหละ
นานเห็นบ่นั่น เห็นบ่
เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดแปด เอา
นี่ละนี่
เอาตามที่เจ้าที่เจ้ามักตัวใด
เอ้ยนี่แหละนี่ตัวนี้ละนี่
แปดกับเจ็ด
อืมอืม
มาคู่ ถ้าแปดได้จะเป็นแปดอย่าง
เอา เจ็ดนี่อาจสิ
ตัวใด
ลงคุยรวยพุ่นแล้วลงล่างพุ่นนี้เจ็ด
อ๋อเจ็ดเจ็ดลงใต้เจ็ดลงใต้
เออมันอยู่สูงๆทีเดียวมันกัน ตกลงไปข้างล่างหมดดิ
เอาตกไปข้างล่าง จับให้แน่เอาจับให้แน่จะเจ็ดยัง
เออ
เจ็ดยังแปดยัง
แปดแต่ว่าเขาดังเขาน่ะมันแปดศูนย์เนี่ยดังเขานั่น
เออ แต่ว่าศูนย์มักเจ้าจะเอาแปดยัง
ศูนย์บ่มากกว่าเด
แต่ว่าศูนย์มักเจ้าจะเอาศูนย์ยังเอา
อืม
เอาเจ้าจะเอาแปดยัง เอาแปดยังเอา เอามาเบิ้ง
คือตายอดว่านั่นแหละนั่นตายอดว่าว่าหันนั่น ตายอดว่ามีหกมีอย่างนั้นน่ะ
เอามาเจ็ดหก
อืมเจ็ดหกนั่นแหละนั่นเจ็ดหกก็บ่แน่เด้นั่น
เอามาเจ็ดหก
ตัวนั้นน่ะเออ
เป็นวิ่งเนาะสมัคร
เลขวิ่งมันก็มีจังซี่แหล้วเลขวิ่งนี่เจ้าก็เอาใส่ที่นั่น
เลขวิ่ง วิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นให้
เลขวิ่งเนี่ยน่ะให้เลขวิ่งกับมั่งซั่นน่ะ
เพิ่นให้วิ่งบนแปดวิ่งบนเจ็ดวิ่งล่าง
เออ เออ
บนเด้อวิ่งบนเด้อนี่พี่น้องเด้อ
บนเนี่ยนั่นตัวนั้น
อันนี้วิ่งบนเนาะ
อืม
วิ่งบน
เออแปดบนเขียนไว้ตัวบนนะครับเออ
แปดวิ่งบนเด้อแปดบน
เออ
เจ็ดล่าง
เขียนรางได้นั่นเออนั่นน่ะเลขเลขวิ่งมันยังสั่นน่ะจับใส่เอาเอง
อ่าวิ่ง โอ้ยจับให้ข่อยแหน่
มันจับบ่ได้ดอกมันสินั่นมันหลาย
เดี๋ยวเอาตัวที่เจ้ามักที่สุดนี่แหม่
โอ้ยบ่มักก็มักเลขสักเลขเจ็ดนี่แหล้วจักสิเอาหยังใส่แล้วแต่บ่มานำกันเด้นั่นน่ะ
แปดกับเจ็ดบ่มานำกัน
บ่มานำกันเด้แต่บ่มานำกันแต่ว่าสิตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างเด้นั่นน่ะ
อืมเพิ่นนี่เพิ่น
เออตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างเด้นั่นน่ะ
ตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่าง
เออตัวข้างนั้นบน
เอาแปดหนึ่งเนาะแปดได้ดีแปดหนึ่งแปดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าบ่
บางคนบางคนก็ซื้อเจ็ดแปดเด้บางคนเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
นะ
เจ็ดแปดบ่
บางคนก็เจ็ดแปดได้เลขกันมานำกัน
เอา เอาเจ็ดอย่างนี้เอาเจ็ดแปดเนาะ
อืม
เอาเจ็ดแปดเอาบนล่ะบนล่ะแปดหนึ่ง
เขาจะเล่นตัวนี้หลายกว่านี่ทุกเดียวนี่
แปดหนึ่งเอาแปดหนึ่งพี่น้อง
เออ เออเขาจะเล่นตัวนี้หลายกว่านี่เลขส่วนมากหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่เขาเล่นหนักอั้นซ้ำเด่นอั้นซ้ำเด่นนี่
เอาเอาซ้ำนี่เด้อ เอาไหมครับพี่น้อง ตัวใดอัน
นี่แล้วหนึ่งแปดแปดหนึ่งอั้นได้นี่เลขนี่
แม่นบ่
เออ
โอ้คืออ่านน้อยเนาะ
อั้นได้นี่โอ้เบิ่งแล้วว่าหันเจ้ามือมันพร้อมเขียนใหม่เบิ่งอั้นว่า
บ่
ตาย
แค่นี้เนาะนี่เด้อของพ่อค้าแปดหนึ่งเจ็ดแปด
แปดหนึ่งนี่อั้นเด้อั้นอะไรเลข
วิ่ง วิ่งบนแปดวิ่งล่างเจ็ดเพิ่นว่าแปดกับเจ็ดบ่มานำกัน
บ่มานำกัน
บ่มานำกันมันบ่แปดกับเจ็ด
ขันเบิ้ลเป็นเจ็ดเจ็ดเด้ตัวนี้
ฮะ
ตัวล่างขันเบิ้ลเป็นเจ็ดเจ็ด
ตัวล่างถ้าเบิ้ลเป็นเจ็ดเจ็ด
วันศุกร์มันสิเบิ้ลได้เลข
วันศุกร์มันที่เบิ้ลเอาเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเพิ่มไปอีกตัวหนึงไหม
เออ ขันเบิ้ลมันจะเป็นเจ็ดเจ็ดขันเบิ้ลได้นี่
เจ็ดเจ็ดเด้อ
เออตัวหนึ่ง
เจ็ดห้านี่อันบ่เหรอ
เจ็ดหาบ่อันดอกเลข
เจ็ดห้าอันบ่
บ่เจ็ดห้าห้าเจ็ดเออคือเห็นอยู่นะเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้านี่อันบ่เหรอ
อันอันอัน
เจ็ดห้าน่ะ
อืม
เอาวิ่งนี่ค่อยเอาวิ่งนี่เราค่อยบ่อัน
วิ่งแล้วมันบ่อันแหมมันได้ได้เลยถึงเออ
วิ่งบ่วิ่งบ่อันแท้เนาะ วิ่งแปดบนวิ่งล่างเจ็ดแปดกับเจ็ดไม่มาด้วยกันพนันเราว่าแปดกับเจ็ดไม่มาด้วยกัน
ตัวนี้ที่มัน
ฮะ
อันนี่อันยังคักเลย
แปดหนึ่งอ่ะ
เออหนึ่งแปดเลยหนึ่ง
อืม เอาตัวไหนมานะ มักตัวไหน
โอ้ไลฟ์สดเลยเนี่ย
ฮะ
<laughs> ไลฟ์สดเลยเนี่ย
ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดแล้วนี่ เอาตัวไหนตัวไหนเขาจะปิดแผงแล้วนี่ เขาจะปิดแผงแล้วแผงเหลือแค่นี้นี่
เอาไปแล้วเดี๋ยวหวานนะหายหมดแล้วเนี่ย
ตัวไหน
ไม่มีแล้ว
ไอ้เสาแก่นี่เอาไอ้ซื้อเอ็มร้อยมากินนี่นั่น นั่นน่ะ
เพิ่นถึกเลขบ่
เจ้าของอัน ไทยอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วนี่ถึกแล้วนี่ ซ้ำนี่แล้วนี่ เพิ่นว่าอ่านเบิดแล้วเนี่ยตัวเลขอยู่นี่
เลขงานนะเนี่ย
อ่า เพิ่นว่าเพิ่นอ่านหมดแล้ว
อันเบิดได้นั่นน่ะ
ที่ได้ซื้อตี
วิ่งเอาพี่น้องวิ่งเอาต้องค่อยบ่อ่าน วิ่งในบ้านนี้เนาะวิ่งเนาะ
เดี๋ยวนี้อันเบิด
วิ่งบ่อ่านเด้อวิ่งบ่อ่าน เอาคงสุดท้ายแล้วปิดปิดจอบแล้วปิดจอบแล้ว
นั่นละ
นั่นละถึกแล้วแม่นบ่
อืม